สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเติมหมึกนะครับ แล้วก็การต่อ Wi-Fi รุ่น L3150 นะครับ มาดูเลยนะครับอันดับแรกเราแกะมาเราเติมสี ตามช่องเลย อันนี้ดำนะครับ อันนี้แดงนะ พอเติมเสร็จแล้วก็ดึงออกมานะครับ ขั้นตอนนี้ให้เรากดเปิดเครื่องรอไว้ก่อนเลยนะครับ ให้มันขึ้นสัญญาณตัวนี้ไว้นะครับ แต่เรายังไม่กดนะ เพราะว่าเราต้องเติมให้ครบ4ขวดก่อน นะครับ นี่ขวดหนึ่งนะครับ เติมตามสี โอเค พอเราเติมแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เรากดได้เลย ค้าง5วินะ1 2 3 4 5ปล่อยมือครับ ขั้นตอนนี้คือเครื่องมันจะชาร์จหมึกเข้าระบบประมาณ10นาทีนะครับ หลังจากนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะสอนการเปิด Wi-Fi แล้วก็เดี๋ยวปริ้นรหัสออกมา แล้วก็จะสอนการปริ้นแบบละเอียดนะครับผม หลังจากที่เราเติมหมึกชาร์จหมึกเสร็จแล้วนะครับ สถานะไฟมันจะติดนิ่งแบบนี้ ทีนี้ผมจะมาแนะนำการเปิด Wi-Fi ของตัวเครื่อง Epson นะครับ L3150 เรากด2ปุ่มนี้พร้อมกัน นะครับ ประมาณ3วินาทีแล้วปล่อยมือนะครับ เดี๋ยวเราจะรอนะครับ ให้ไฟมันติดนิ่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะปริ้นรหัสออกมานะครับ กดตัวนี้ค้างนะครับ5วิ ตัวนี้ค้างไว้จนกว่ามันจะปริ้นออกมานะครับ โทษที กดค้างไว้นะ อย่าเพิ่งปล่อยมือ เดี๋ยวมันจะปริ้นรหัสออกมานะครับ โอเค เดี๋ยวมันจะปริ้นออกมาครับ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่ารหัสมันอยู่ตรงไหน
พรีเมียร์ลีกสดทุกคู่ทุกประตูที่ทรูวิชั่นส์
ตัวนี้มันจะปริ้นออกมาทั้งหมด3แผ่นนะครับ พอมันปริ้นออกมาถึงช่วงกลางเนี่ย เราสามารถกดตัวนี้ได้เลยนะครับ โอเค ผมกดยกเลิกนะ เพราะว่ารหัสมันถูกปริ้นออกมาเรียบร้อยแล้ว มันจะปริ้นออกมาทั้งหมด3แผ่น แต่เราจะเอาแค่แผ่นเดียว รหัสมันจะอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ย SSID เนี่ยจะเป็นชื่อต่อนะครับ ตรงนี้จะเป็น password นะครับ ทีนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องการเติมหมึกครั้งต่อไปนะครับ อย่าให้ต่ำกว่าขีด มันจะมีขีดที่1ขีดที่2ขีดที่3นะครับ พอขีดที่3เนี่ยต้องรีบซื้อเติมแล้ว นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวผมจะสอนการต่อ Wi-Fi นะครับ แล้วก็การปริ้นภาพ photo นะครับโอเคต่อ Wi-Fi เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องไปโหลดแอป Epson Restore นะครับ นะครับ พิมพ์ในช่องตรงนี้นะครับว่า Epson นะครับ เป็น Epson iPrint นะครับ แล้วก็กดโหลดได้เลย เป็นแอปตัวนี้นะ ที่เราจะต้องใช้กับเครื่องนะครับ ต่อมานะครับ เรามาที่การตั้งค่า นะครับ ตรงนี้นะ ตั้งค่า ให้เราไปเปิด Wi-Fi ครับ เปิด Wi-Fi นะ หลังจากนั้นให้เรามาหาสัญญาณของตัวเครื่องครับ สัญญาณตรงนี้นะครับ มันจะชื่อ Epson นะครับ เนี่ยสังเกตดูตรงกลางนะครับ เนี่ย Epson เราก็กดเข้าไปนะครับ เราก็ใส่ password ของตัวเครื่องนะครับ 58914597 รหัสแต่ละเครื่องมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ลองดู แต่ให้เราจุดสังเกตเราเนี่ยมันจะเป็นคำว่า Epson อยู่ตรงกลางนะครับ เนี่ยพอเราต่อได้แล้วเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์ติ๊กถูก ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือยังไม่เสร็จนะ เราจะต้องไปที่แอปที่เราโหลดมานะครับ ตัวนี้นะครับ Epson นะ เป็นแอปที่เราโหลดมาเรากดเข้าไป เราต้องมาที่หัวข้อบ้านเนี่ยครับ สังเกตตรงนี้รูปบ้านนะ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วไปที่รูปบ้านอีกหนึ่งครั้งนะครับ บ้านจะอยู่ตรงนี้นะกดเข้าไปหนึ่งครั้ง มันจะขึ้นชื่อครับเป็น L3150 เราก็เลื่อนเข้าไป กดหนึ่งครั้งเหมือนกันครับ เพื่อให้มันติ๊กถูก มันก็จะพร้อมใช้งานละ ทีนี้เมนูแรกที่ผมแนะนำให้ใช้ทุกอาทิตย์นะครับ มันจะเป็นการปริ้นเช็คเครื่องครับผม กดเข้าไปที่รูปบ้านเหมือนกันครับ มันจะมีคำว่า nozzle check อยู่ตรงนี้นะ มี nozzle check มี head clean นะครับแต่ผมกด nozzle check หนึ่งครั้ง กด yes นะครับ แล้วก็กดโค้ด เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึง ตรงนี้คือถ้าเส้นมันไม่ขาดก็คือสถานะเครื่องมันปกตินะครับ ถ้าเส้นมันขาดแสดงว่าเครื่องผิดปกติ ผมกดโค้ดไปก่อน เดี๋ยวทีนี้ผมจะพาไปดูตัวอย่างนะครับ ปริ้นออกมาแล้วถ้าเส้นมันไม่ขาดนะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรครับ แต่ถ้าเส้นมันขาดเราสามารถกด Head Clean ได้ เมนูตรงนี้ต้องบอกเลยว่าสำคัญมากนะครับ ควรที่จะทำ1อาทิตย์1ครั้งเพื่อเช็คดูสถานะ เพราะว่าบางทีเราเผลอใช้แต่สีดำช่องสีไม่ได้ใช้ มันอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ถ้าผิดปกติกด Head Clean การผิดปกติคือเส้นมันจะขาด ถ้าไม่ผิดปกติก็คือไม่ต้องกดอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับเดี๋ยวพาไปดูตัวอย่าง ของ อันนี้นะ ตัวนี้คือมันผิดปกติครับ เส้นมันขาดมันหายไปเลย สีเหลือง นะครับ อันนี้คือตัวอย่างงานผิดปกตินะ ถ้าตัวอย่างงานปกตินะครับ ตัวอย่างงานปกติเดี๋ยวผมจิ้มให้ดูเนี่ยครับ อันนี้คือเครื่องปกตินะครับ เส้นมันจะไม่ขาด ตรงนี้สำคัญมาก แนะนำให้ทำอาทิตย์ละครั้ง นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูเมนูการปริ้นภาพ photo นะครับ เลือกไปที่แอปเหมือนเดิม อันนี้คือเป็นเช็คนะครับ อันนี้ Print Photo มีอะไรบ้างมีสแกน เดี๋ยวเรากดเข้าไป สแกนตัวนี้เราสามารถปรับความละเอียดได้นะครับ มาที่เฟืองก่อนตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลือกได้เลย มี 150 dpi มี 300 แล้วแต่เรานะครับ เราสามารถปรับความละเอียดได้ หลังจากนั้นเราก็กดสแกนครับ ภาพก็จะเข้าไปอยู่ในมือถือเนี่ยครับ กดสแกนได้เลย มาดูการปริ้นภาพ photo นะครับนี่คือ photo นะ เรากดเข้าไปนะครับ เราเลือกภาพ photo หนึ่งภาพนะครับ นี่นะครับผมพอเลือกได้มาที่คำว่า select นะครับ แล้วก็ไปกด next ทีนี้เราก็ต้องมาตั้งค่าที่เฟืองครับผม ไปที่เฟืองนะครับ ตรงนี้คือจำนวนแผ่นที่เราจะเอานะครับ ตรงนี้คือขนาดกระดาษเราจะเอาเป็น4x6 หรือ A4 ตรงนี้ก็เลือกเอาได้เลย แล้วกด back กลับไปนะครับ ถ้าเรา 4x6 นะครับเราก็ปรับตรงนี้ได้อีก ตรงนี้เลือกสถานะครับ ของเราดูว่ามันเป็นกระดาษธรรมดาหรือกระดาษมัน ถ้ากระดาษมันเนี่ยเราเลือกตัวนี้ครับ <coughs> Epson Photo Quality นะครับ ถ้าเป็นกระดาษธรรมดาเลือก Plain Paper นะครับ ตรงนี้ Layout เนี่ยจะเลือกเป็นไร้ขอบกับมีขอบนะครับเรากด back กลับไปตัว Auto Correct กับตัว Sharpness ตัวนี้ให้แนะนำให้ปิดเป็น Off นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะปรับค่าสีอัตโนมัตินะครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นกระดาษธรรมดาก็คือปรับเป็นค่านี้มันก็จะจำไว้ให้ตลอดเลย แต่ถ้าเรามีกระดาษมันเราอยากพิมพ์ภาพสวยๆนะครับแนะนำให้ซื้อกระดาษยี่ห้อนี้ครับ จะเป็นของ Hi-Jet เดี๋ยวผมไปที่อัลบั้มพิเศษก่อนดีกว่าเดี๋ยวได้แล้วครับ กระดาษตัวนี้ครับ มันจะปริ้นงานคุณภาพสูงนะครับ เป็น 270 กรัมนะครับ 4x6 ถ้าเราอยากได้กระดาษงานคุณภาพสูงนะครับ ก็คือจะเป็นต้องซื้อกระดาษ glossy ตัวนี้นะครับ ก็คือต้องไปปรับที่แอปต้องมาปรับตรงนี้นะครับ ถ้าเราใช้กระดาษมันเนี่ย ต้องเลือก Epson Photo Quality นะครับ ตัวอื่นไม่ต้องไปเลือกนะครับ เพราะว่าทางทีมงานเราทดลองมาเรียบร้อยแล้วว่าตัว Epson Photo Quality เนี่ย ตัวนี้จะปริ้นสวยที่สุด แต่เครื่องมันจะปริ้นช้านะ แต่ถ้าเป็นกระดาษธรรมดาเนี่ย plain paper เครื่องมันก็จะปริ้นเร็วนะครับ การปริ้นกระดาษมันนะครับ ตรงนี้แนะนำเลย 4-5 แผ่นจะต้องพักเครื่องทีนึงนะ เพราะว่าเครื่องทำงานหนักพัก 1-2 นาทีนะครับ แต่ปริ้นงานกระดาษธรรมดาก็ประมาณ 40-50 แผ่น 100 แผ่นก็พักเหมือนกัน นะครับ ตรงนี้ผมย้ำเลยว่าสำคัญมาก ถ้าเราเป็นกระดาษธรรมดาต้องติ๊กตัวนี้ Plain Paper นะครับ เป็นกระดาษมันเลือก Epson Photo แล้ว back กลับไปนะครับ หลังจากนั้นเราได้งานนะครับ เราก็กด done นะครับเราก็กดสั่งปริ้นได้เลย นะครับ เครื่องมันก็จะเนี่ย รับคำสั่งอยู่ มันก็จะปริ้นออกมาให้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการปริ้นงานผ่านไลน์นะครับ เราไปเปิดที่โปรแกรมไลน์ได้เลย กรณีมีคนส่งงานให้เราทางไลน์นะครับ ผมจะเก็บไฟล์ไว้ที่ Keep นะครับ เนี่ยลักษณะไฟล์มันจะเป็น PDF เราสามารถที่จะกดที่ไฟล์นะครับ แล้วมันจะมีลูกศรตรงนี้ครับ แชร์ออกไป เนี่ยเราก็ มาเลือกเครื่องปริ้นนะครับ ที่แชร์ออกไป ทีนี้ไฟล์ PDF มันจะต่างกับรูปภาพนะครับ เดี๋ยวเราไปที่เฟืองเหมือนเดิม นะครับ ไฟล์ PDF เนี่ยบางทีเนี่ยมันมีเป็น100แผ่นเลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้มันมี 4 แผ่นนะครับ ผมปิดนะครับ ผมจะเอาแค่แผ่นเดียว แต่กรณีเราจะเอาหมดเลยเราก็กดปริ้นไปทั้งหมดเลยนะครับ กด print all นะ อันนี้มันก็จะปริ้นแค่หน้าหนึ่ง ตัวนี้ก็คือปรับดำปรับสีได้นะครับ ตัว color monochrome เนี่ยผมเลือกดำอย่างเดียว เดี๋ยวลองกด done เข้าไปดู ผลลัพธ์มันก็จะเป็นดำนะครับ แต่เราจะปรับงานของเราให้มันเป็นสี เราก็เลือกเป็น color ไป นะครับ เหมือนเดิมเลย เสร็จแล้วก็ปุ๊บเราก็กดสั่ง พอได้แล้วปุ๊บกดสั่งปริ้นนะครับ เครื่องก็จะรับคำสั่ง พอถึง 100% มันก็จะปริ้นออกมา ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ หวังว่าคลิปนี้คงเพื่อนๆคงได้ประโยชน์นะครับ เพราะว่าเป็นคลิปที่สอนแบบละเอียดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปริ้นภาพ photo การสแกน การ ปริ้นงานผ่านโปรแกรม LINE ยอดฮิตนะครับ โอเค ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับ